คุณเคยรู้จักกับวัยรุ่นสายเหงาไหม รู้สึกว่าเรามีหิน X ตรง X ทีมที่มันผูกมงผูกมัดแล้วก็อยากเอามาทรงเอามาซัดอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้เรามีหิน Extreme เจ็ดประมาณ สิบสาม เม็ดนะครับ เรากด Extreme สิบ มอไซค์เนี่ย เราจะใช้ประมาณ ห้า เม็ด ก็คือเราตีได้ประมาณ สอง รอบนะครับ
ที่อยากบอดแต่ก็กลัวแบตเสื่อมใครที่อยากบอดแต่ก็กลัวมือถือพังหรือว่าใครที่อยากบอดแต่ก็ติดโซเชียลซะเหลือเกินปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเพียงแค่คุณมี UgPhone นั่นเองครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะช่วยให้คุณฟาร์มได้แบบทั้งวันทั้งคืนแม้ว่ามือถือจะพังแบตหมดหรือว่าเน็ตตัดไปแล้วตัวเกมก็ยังคงบอดให้คุณอยู่นั่นเองที่สำคัญราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นแต่วันนี้เราขอแนะนำแพ็ค เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งเท่าแต่สเปคมันสูงมากกว่าถึงสามเท่านั่นเองครับบอกเลยว่าดีกว่าและสบายกว่าอย่างมากๆนั่นเองใครที่อยากสบายโหลดเลย UgPhone ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกและไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม CABALINFINITECOMBO บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ
เหนื่อยนะ ไม่เอาดีกว่าเอาโอบดีกว่า อยากใส่ เอ็กซ์ สิบ สองข้าง โอ้ย น่ากลัวจังวะ แล้วเราก็ลุยกันเลยครับในคลิกแรกครับผม จ้ามาจะติงจ้ามาจะติงจ้าอามาจะติงจ้านี่ก็คือเปิดเพลงไม่ได้เลยครับ แล้วก็เลยต้องร้องเอง ห้า สี่ สาม สอง ไป โอ้ไอ้เหี้ย
มันจ้าซะเหลือเกิน
สองข้างแล้วเว้ย เฮ้ย ช่วงนี้แหละมันมา เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ ขออนุญาตแป๊บ มันใช้ เอ็กซ์ แปด ให้ไหมละ ขอสองที ขอสองทีจ่าอามาจะติงจาอามาจะติงจาอามาจะติงจาเฮเฮจาอามาจะติงจาอามาจะติงจาอามาจะติงจา ไฮลุยครับ โอ้ยไอ้เต็มสิสองอันติดชุดแค่กูเหี้ย ไฮ สบายใจ